เหมือนเราโดนบีบออก มันเดิมพันด้วยชีวิตของแม่ตัวเองนั่นแหละ รายได้รวมอยู่ประมาณเกือบแสนห้า ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนลินนะคะอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะเดิมเป็นพนักงานบัญชีประมาณเมื่อปีสองห้าห้าแปดปีนั้นคือวิกฤตคือเงินเดือนประมาณ สองหมื่นห้าพัน บริษัทโดนเทคโอเวอร์จึงเหมือนเราโดนบีบออกเงินเดือนงวดสุดท้ายไม่ได้เงินเดือนแต่เพราะว่าแม่ตัวเองป่วยด้วยก็เลยมุ่งสู่ธุรกิจเครือข่ายขายตรงพอตัวเองไปลงทุนเกือบเกือบ ห้าหมื่น บาทแล้วก็ทำเหมือนแบบทำลืมตายเพราะว่าเรามองว่ามันเดิมพันด้วยชีวิตของแม่ตัวเองนั่นแหละแต่หลังจากนั้นทำได้ประมาณสามเดือนมั้งได้ประมาณแสนแต่ในวันสุดท้ายนั่นแหละที่จะได้เงินแสนห้าพันน่ะแม่ตัวเองเสียชีวิตก่อนก็เลยรู้สึกเหมือนเป้าหมายมันหายพอรู้สึกเป้าหมายหายก็เลยว่าเอ้ยมันไม่รู้จะทำไปทำไมแล้วไงแล้วก็ปล่อยเลยปล่อยมือเลยยอมรับว่าช่วงนั้นโทษตัวเองในก่อนที่แบบเฮ้ยทำไมเราทำไม่ได้วะมึงรักษาแม่ตัวเองไม่ได้วะประมาณนี้แหละตั้งสติแล้วก็คือชีวิตเรายังอยู่พ่อเรายังอยู่ก็เลยทำเครือข่ายขายตรงมาร่วมเกือบเจ็ดปีจนมาปลายปีหกสี่พ่อตัวเองเสียชีวิตก็เลยรู้สึกว่าต้องคิดกับตัวเองใหม่แล้วจะเอายังไงกับชีวิตดีจะทำตัวเดิมหรือกลับไปทำงานประจำก็นั่งคิดว่าเฮ้ยห้าสิบใครจะจ้างมาเจอ ดรอปลิสต์ได้ด้วยหน้าฟีด Facebook เพื่อนคนหนึ่งเขาแชร์ไลฟ์สดของบอสกุมภาก็เลยแบบตั้งใจดูเลยว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะ